สวัสดีค่ะป้าเดือนสิมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เหรียญป้าเดือนนั่นที่อั่นแคะออกมาจากไฟไหม้ป้าเดือนเลยเอาไปขัด มันดำคักโพด ดำคักหลายป้าเดือนเลยเอาไปขัดเนาะ อันที่ว่าอั่นไฟไหม้ป้าเดือนขนออกมาจากอันหม้องไฟไหม้เนาะค่ะเนาะ ไฟไหม้บ้านเจ้านายไหม้เหรียญป้าเดือนไปนำ นี่แหละที่ป้าเดือนอั่นเคลียร์มาได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเหรียญนั่นกาครุฑเหรียญบาทเด้พี่น้อง แต่ก่อนนี่ดำดำ อันนี้ป้าเดือนก็เลยไปอั่นเอาอันนั้นขัดออก อันนี้กาครุฑจนสิบ่รู้ว่าเป็นพ.ศ. หยังแหมพี่น้อง เห็นพอลางๆนี่ล่ะ นี่เห็นแต่คำว่าประเทศไทยพอลางๆนี่พี่น้อง แต่รู้อยู่ว่าเป็นนั่นเหรียญบาทกาครุฑ พ.ศ. ก็สิประประมาณเดียวกันนี่ล่ะ นี่ก็คือกัน อันนี้เห็นพ.ศ. หลายอยู่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อันนี้ก็เหรียญบาทคือกันนี่ เอ้า เหรียญลงนี้ นี่พี่น้องเหรียญบาทกาครุฑนะ เหรียญบาทกาครุฑ เหรียญบาทน้อยกาครุฑ คันไฟบ่ไหม้ก็สิเห็นหลายเติบอยู่ ก็สิพ.ศ. เดียวกันนั่นล่ะ เบิ่งเบิ่งทรง นี่เห็นตั้งแต่เลขกันพอขมุกขมัวนี่ แต่รู้ว่าอยู่เป็นเหรียญบาทกาครุฑอยู่พี่น้อง ก็สิพ.ศ. เดียวกันน่ะ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดคือกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นชัดเจน มันบ่ค่อยเห็นชัดเจนพี่น้อง คันเห็นชัดเจนก็ไคอยู่ เพราะว่าอั่นของป้าเดือนบ่ได้คืนตั้งหลาย อันนี้ป้าเดือนเคลียร์ก่อนสร้างสิมา คุมเคลียร์พอดีมันอยู่ในกระโปรงพอดี กระโปรงก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไหม้คักไหม้แน่คักคือหยังนี่ จนดำเบิดเบิ่งนี่ อันนี้ก็ไป ป้าเดือนไปรื้อค้นมาเนาะ รื้อค้นมาก็เลยเอามา อั่น มาขัด สิซุมซุมได้มาป้าเดือนเก็บไว้ป้าเดือนบ่ขัดจักเที่ย ว่าแต่เอามาขัด เอามาขัดมื้อวานนี้เอามาให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะ อันนี้ก็ อั่น เหรียญบาทกาครุฑคือกันเดะพี่น้อง อันนี้ อันนี้เห็น พ.ศ. อยู่ พ.ศ. นี่เห็น พ.ศ. อยู่ นี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดพี่น้อง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อันนี้ก็เหรียญบาทกาครุฑคือกัน ภูมิพลอดุลยเดช เหรียญบาทกาครุฑคือกันพี่น้อง รัฐบาลไทย นี่เห็นพ่อหลวง อันนี้ก็ อั่น เหรียญบาทสมัยแต่ก่อนนี่ก็กาครุฑคือกัน นี่ แต่ว่า พ.ศ. ป้าเดือนบ่เห็น เห็นตั้งแต่คำว่ารัฐบาลไทย น้อยน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่เห็นพอเป็นรูปนี่ล่ะ คันผู้ใดเก็บไว้ อั่น คันผู้ใดมีเก็บไว้เด้อพี่น้อง นี่รูปนายหลวงพี่น้อง รูปนายหลวงน้อยน้อยหนึ่ง อันนี้เป็นเหรียญบาทกาครุฑสมัยแต่โดนโดนพู้นเดะนี่ เขาก็เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่เดะพี่น้อง ตัวหนังสือยังอ่านได้อยู่ยังบ่ทันลบปานใด พอเห็นพอลางลาง เหรียญบาทสมัยแต่กี้ อันน้อยน้อยหนึ่ง แต่ว่า พ.ศ. นั่นบ่เห็นชัดเจนปานใดพี่น้อง พ.ศ. บ่เห็นชัดเจนปานใด ป้าเดือนบ่ค่อยเห็น พ.ศ. เห็นแต่รู้ว่าเป็นเหรียญ เหรียญบาทครุฑ เขาเขียนว่าเหรียญบาทครุฑอยู่ แต่ว่ามันอันน้อยน้อยพี่น้อง นี่อันน้อยน้อย อันนี้เป็นเหรียญบาทเดะพี่น้อง เหรียญบาทสมัยแต่กี้เพิ่นเฮ็ดอันน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะ ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่บ่ทันได้ อั่น อั่น ไฟบ่ทันไหม้ เหรียญนี้ยังขาวขาวน้อยน้อยอยู่ อยู่เดะพี่น้อง แต่โดนโดนพู้น เป็นเหรียญน้อยน้อยส่ำกันกับเหรียญบาท อั่น อั่นแบบนี้ล่ะนี่พี่น้องเห็น แต่ก่อนนี่เป็นจั่งซี้ล่ะ นี่ส่ำกันน่ะ นี่เห็นบ่ เพียงแต่ว่าเขาเป็นเหรียญบาทครุฑ เขาเลยมาเปลี่ยนเป็นเหรียญบาทใหญ่จั่งซี้แหม นี่ มาเปลี่ยนเป็นเหรียญบาทใหญ่แต่ก่อน นี่จากเหรียญบาทครุฑตั้งแต่น้อยน้อยจั่งซี้ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง เห็น เห็นกาครุฑพอลางลางนี่ล่ะ พ.ศ. ก็ อั่น บ่ค่อยเห็นดอกพี่น้อง พ.ศ. แต่ว่าคำว่ารัฐบาลไทยเห็นอยู่ อั่น ภูมิพลก็เห็นนี่ นี่ รูปพระเจ้าอยู่หัว แต่ก่อนก่อนสิมาเปลี่ยนเป็น อั่น เป็นเหรียญใหญ่จั่งซี้ แต่ก่อนเป็นเหรียญน้อยน้อยจั่งซี้ เหรียญบาท เป็นน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ เหรียญบาทครุฑเดะนี่ นี่เป็นเหรียญน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะ ก่อนสิมาเปลี่ยนเป็นเหรียญใหญ่ใหญ่จั่งซี้ อันนี้เห็นชัดเจนดีอยู่นี่ ไฟไหม้จนดำเบิด ป้าเดือนเลยไปขัดเอา อันนี้ก็คือกันพี่น้อง นี่ก็เหรียญนั่นกาครุฑคือกัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อันนี้ก็กาครุฑคือกันเด้อพี่น้อง กาครุฑคือกัน ภูมิพลอดุลยเดช ป้าเดือนขัดเอา ขัดมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง เพราะว่า อั่น นี่ เขาไหม้ไหม้จนดำคักโพด อันนี้ก็คือกันพี่น้อง อันนี้ก็ อั่น เหรียญบาทคือกัน เหรียญหนึ่งบาท อันนี้ พ.ศ. สองพันห้าร้อย เหรียญบาท อันนี้ อันนี้ก็เหรียญบาทคือกันพี่น้อง เหรียญหนึ่งบาท อันนี้ศูนย์ห้า อันนี้ก็ศูนย์ห้าคือกันพี่น้อง นี่ก็ศูนย์ห้าคือกัน ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอามารีวิวให้เบิ่งซื่อๆบ่มีอิหยังหลาย มารีวิวเหรียญให้เบิ่งซื่อๆอันนี้ก็ก่อนสิมาเป็นเหรียญนั่นบาทใหญ่แบบรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะแต่ก่อนเป็นรุ่นนี้ก่อนเด้อพี่น้องเป็นรุ่นนี้ก่อนเด้อนี่ เป็นรุ่นน้อยๆนี่ก่อนนี่เหรียญบาทกาครุฑเป็นเหรียญน้อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอามาเปรียบเทียบกันแต่ก่อนก็เป็นจั่งซี้ล่ะบัดนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคันป้าเดือนได้มีโอกาสไปหาหนังสือมาป้าเดือนสิเอามาอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องบ่ทันได้มีหนังสือป้าเดือนก็ยังเว้าบ่ทันได้อันนั้นแต่แต่ว่าป้าเดือนพอรู้อยู่ว่าอั่นก่อนสิมาเปลี่ยนเป็นเหรียญใหญ่เขาเจ้าเป็นเหรียญน้อยน้อยจั่งซี้ก่อนพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเหรียญบาทอันนี้ก็เป็นเหรียญบาทนี่เหรียญบาทสมัยแต่กี้กาครุฑเป็นเหรียญบาทน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะพี่น้องภูมิพลอดุลยเดชป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟอันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนหวัดดีค่ะ